สวัสดีจ้าอีกรอบจ้า เอาลูกเขามาสวนพี่น้อง เอาลูกเขามาเล่มหญ้าอยู่ในสวน อยู่แถวทงกับมันบ่มีกูเขา จะสิง่ายปลูกทางใดก็เลยเข้าสวน เข้าสวนแล้วก็ได้ปล่อยแล้วเขาในสวนแล้วก็อิ่ม เขามาสวนกะ นอก สิมีอย่างเลาะเบิ่ง ต้นไม้ที่บ่าวเสือถามถึงเมื่อคืน ส่วนต้น ต้นมะม่วงตัวนี้หายไปนะจ๊ะ ใส่ฝุ่นแล้วก็หายไป พีขนุนตรงนี้ บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยจ้ะ ลำไย ลำยอง ต้นอันนี้ติดเฉยพี่น้อง นี่ ปงเลยดิ ก็เลยมาปลูกใกล้กันคิดว่าเพิ่นสิตาย มาเบิ่งต้นส้มผู้ก่อนพี่น้อง ต้นส้มผู้ ต้นส้มผู้ที่ ปลูกนำกันตายหรือบ่ตาย ตายหรือ บ่ตาย ตายไหม ตายไหม โอ้ย ตายคักตายแน่ ตาย โอ้ย มันมีเชื้อมีหยังบ่ได้กินซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันบ่อยากอยู่มันก็ตายโลด แปลนอุทุตัวก็เมื่อก่อนโหโคกกันอีกพี่น้อง โคก พี่เลินพุทธร ทุดินแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อน เดี๋ยวจะสอบละ
ได้จะซ้ำนึงแล้ว
เออ มันตายขึ้นมายังมันแก่บ่นะ เออ นี่พี่น้องคู่ที่นางปลูกนี่ตายเบิดแท่นี้ ตายอุชุด เออ นี่หมากมันก็ยังโดกอยู่เลยนี่
มันใจกินรู้ไหน
ในมันเต็มอยู่
พิษแต่ว่าแต่ยามแรกมันยังโห้ยขี้หมูอยู่
นี่มันก็ถือว่าโดกอยู่เนาะ
บ่เกี่ยวเนาะมันพ้นเนาะ
ได้กระซ้ำนึงแหละ
มันหนาพ้นแล้วมันอันนั้น
โลเท่าไรโลเท่าไร
มันก็จะคืมน้ำมันก็สิ
ห้าสิบบาทห้าสิบบาท
นั่นไปเลย
คือหกสิบโล
อ้าว
มือร้อยหนึ่งก็ว่าไป
เมารถเอามาล่าเจ้านะ
เออ ทราบสิดิ
แต่ที่ว่าเอาไปหายไผ่
เจ้าก็เมา
เมาเห็ดอันนั้นเอาไปเห็ดพันตอน
โอ้พันน่ะมีคือว่าอันอันผู้ย่างอยู่หันจะมีแต่หมากขาว
ไอ้หมากแดงว่ะ
อ่ะ
มันขั้น
มักแดงแล้วเนี่ยเลือกเอา
มาละยายนะมาเพิ่นมาอย่าง
แวะเข้ามานะ แล้วแวะเอาอันนี้แล้วโลนึง
เออ
อันนี้นะพันมาในแดงเลย
พันในเด็ก
ขายละห้าสิบบาทนะยายมาเอา โลหนึ่ง
เบิดมือของก็ขายโลหนึ่ง
บ่ทันเบิดมือ
แพงเอากระซ้ำไปตั้งข้างทางเอาเร็ว
ตามท้องตลาดเขาขายโลเท่าไหร่
ลงไปนั่งขายข้างทางเลย
บ่ฮู้
เออ
สองห้าบาท
แต่เขาเห็นแล้วเนาะเอาใจเสียงเลยนะกูมาขามนะอันนี้ได้
เด้เอาเมื่อนะโฮมขามแล้วนะปลากระตู่นะ
เขาเห็นเขาก็แว่
อืม
ไก่ไปไก่มา
เออให้นางแพ้นางขายอยู่หันนั่นนะ
เห็นว่าเขาขับ
อีเหรอ
เดี๋ยว
ทางเขา
ผูกโม่เขาก็ยังขายแกมทาง
ค่อยเขียนป้ายให้แพง
เออ
ขายถั่วดินน่ะ
ฟรี
มันมันไหนมันมันเนาะ
ฮะ
รีบกับมันเนาะ
เห็นที่เขาเห็นตุ่มน้อยทางผ่านทางเขาขายเด้
เฮาบ่มีตู้มันมีแต่หุงข้าว
เอามาขุดเบิ่งได้อนี่
ไก่พ่อมึงเฮ็ด
มันเฮ็ดแล้วมันเอาลงไปตะกร้าผู้
ไปเอาคุณแม่บอเลินไม่เขาขายของตัวดิ่งเนาะ
อ่าผู้ใด ใจดีจากเมาแจก
ดึงเอา
ช่วยไปเลิน จะครึ่งโล
โอ้เดี๋ยวบ่ชัว
แห้งเฮาบ่ถึงอันนี้พ่อมันคิดกุนคิดกุน
เขาไปขุดลงเลิกเนาะมันอยู่ในตื้นๆนะ
แน่อย่าเตะมันสิถึกตัว
หะคือเรา
เด้พี่น้อง
มันสิถึกตัว
ก็ประมาณนี้นะคะ
กระทมไหน
แต่ยังดีมันบ่ค่อยแมงเท่าไหร่
อันตัวเฮาทมนั่นแหละเอาบ่
อ่ะก็ยังใครอยู่
แมง
ยามแรงไปจากแมงลาย
เฮายามแล้งเฮาอันเฮ็ดมันแมง
บ่แม่งอนากัดแม่งสี่เหลี่ยมแม่ง
แมงแดงถิ่นใน
แล้วข้าวน้ำ สิ
ยังสิปลูกอยู่วะ
ลงต่อบ่เจ้า
ว่ากระลงบ่ได้แล้วปีนี้
บ่บ่บ่เมื่อยค่ะ
เมื่อยสิ กระลงกระลงให้นึงแหละกระลงนะอันนี้นะ
ลุกเลยจ้ะ
หน่วยเก็บบ่หน่วยปิด
ปลูกวังพี่เลี้ยนปลูกขี้หมูจะมันจะสอบโหยชะตามไร่นานะบ่ได้ใส่เป็นคู่
ปีนี้เขาสิเฮ็ดคู่เอาเขาบ่เฮ็ดคู่คือเก่า
เออเฮ็ดเป็นแปลงเป็นแปลงนั่นพี่เห็นบ่บ้านข้าราชการเขาปลูกขายนะเขาก็เฮ็ดเป็นแปลงอย่างดีแล้วก็ปล่อยน้ำมันซึมเข้า
บ่ต้องบ่ต้องปลาให้ดินมันแห้งค่ะจะเห็ดนะ
อืม
อันนั้นสิเห็นก็นำ
เป็นแปลงได้
เออ
ถ้าทุกคนไปเห็นน้องอีนายอันนั้นก็บ่ได้เฮ็ดผู้มันกันตาจางเออบ้านอันดอนทำเงินนั่นดิ
แล้วแต่เขาจะปลูก
เออก็ปลูกไปจะคือเฮาอันดำหน้านี่หั่นเด้
บ่คู่ก็ได้แต่ว่า
เอาขาดมันพงอ่ะเด้
อืม
เอาคือว่าแล้วอยู่
เดี๋ยวเขาเห็ดแปลงข้าวว่าข้าวว่าเด้
อยู่ดอนอยู่กะอยู่ดอนอยู่แคมคลองนะเขาปลูกนั่นได้ก็ได้มันงาม
เพราะว่าเวลาน้ำเขามันสิแล่นเขาตามล็อกมัน
นี่ลงเบิ่งรถนี่ยามนี่นะครับแล้วเขานี่แถวตะพังคลองนะ แถวนาพองนะโอ
เขาเน็บ้ใบโลดเนาะ
ย หลาย
น้ำลงเพียงได้ก็เขาปลูกกันเด้เขาเน็บลง
อืม นิบนิบนิบ
เขาอยากได้อยู่ อยากได้โลหนึ่ง
มันอย่างมัน
โอเค มันเป็นผงเนาะ
ตัวแห้งก็โลห้าสิบบ่
ตัวแห้งมันตัวเก่ามันดิระวังแรงมันดิ
โลโลโล
โลละร้อย
โอ้ในแห่เขามาเฮ็ดพันธุ์นะ
ลาย
โอ้ยเฮาไป
ใช้
ร้อยๆบ่
ตากมันบ่ได้ได้
ประเทศพันธุ์มันน่ะดิ
มันเบา
หลายได้น้อยเดียวนึงนะ
มันเบา
เขาอยากได้ตัวแห้งตัวแห้งมันยังอยู่ดิตัวหัก
เฮาไปตากเครื่องสอบมันบ่ได้ฮอดสองโลได้ตัวแห้ง
ตัวแห้งก็ยังบ่ยามา
นะ
ขายบ่
ตาย
แห้งก็ขาย
เอากระปูกระปู ตั้งแต่หู
บางเหงาก็บ่มีหัวเนาะ หัวน้อยๆ
มันอันนี้
นี่
มันใบมันตายนี่ เน่านั่นแหละ หากมันก็หัวมันยาวจุดนี้เนาะ
เนาะ
หัวมันงามอยู่ มาเต้ย
ปถอนมาหลายคู่แล้ว
เออแล้วตื่นไปเด้
เฉลี่ยแล้วเกือบครึ่งหนึ่งละ
ครึ่งแล้ว
มาให้แน่
มันก็ได้ก็สามหนึ่งกับ
ทำหนึ่งกะละมัง
ฟัง
สองกระถาง
มันห่าง
สอง นั่น
ถ้ามันถี่ก็สิได้หลาย
มันบ่อยากออกตอนปลูกนะ แต่มันก็เป็นห้าง
ไก่เงาะมันน่ะ
โอ้ไก่กับเพื่อนบ่ตนแล้ว
ตอนเสียบนะเนาะใกล้เขา
เงาะใหญ่ก็ยังไปซับออกเบิด
เดี๋ยวแล้วเราไป
มันกินบ่เบิดมันก็ซับมันก็ตายเลย
มันอ่อนมันหมัก
มากขนาดไหน
ตอนมันแตกงอกขาวๆออกมาดีเลย
มากกว่าเขา
ไก่
เฮาเอาเปลืองไปใส่ในอันต้นดอกกระเจียวยังบ่ได้มี
แท้
สาวบ่
สะ
ยังว่าจะใส่
ช่วงปลูกอะไรช่วงมันออกอะไรมันมันรักษายาก
ขานเสียหยา
มันควงอันไก่นะกันยัง
ครับ
ไก่ก็มีไผมีแต่ไก่ยายลีแล้วนี่สวดๆ
ครับ ตาย
ไก่ยังได้กิน
ไก่ผู้อื่นตายไปแล้วเหลือแต่ไก่ยายลี
มันก็หากินของมัน
เออเขาก็ เริ่มตายเรื่อยๆ
พังผ่านพังอะไรมัน
มันจะเออ
โอ้ย
ตายเลย
ไปเช้านี่ก็พังกันเลย
แบบมันมันบ่ได้เงาเลยได
ไก่มาควรมาจำเป็น
มันตายมันก็จาก
ต้องทักเหรอ
ยังตายอยู่ไก่เจ้านะ
บ่มีไผขะให้เราบ่ได้จับมือเอา
ตายไปเรื่อยๆเธอละตุ
มื้อเช้าก็ตายยังวะ
บ่มันตายหลายมื้อแล้ว
มีแต่ไปซื้อ
โอ้
ตัวนั้นครับบ่ได้
ไก่มาครัวให้
บ่เห็นมันแล้วก็เลยบ่ได้พังมันก็พังเช้า
คือว่าตายเติงแล้วยังบ่เบิดอยู่เนาะ
โอ้ยทำมันเขามันใช่
ตัวนั้น
มันแบบ
ทำบ่บ่ใต้
บ่เบิดไม่เท่านี่ของอีแหล่นะเศร้าแหละ
หากเฮิงตายอีกเลยมันแล้วก็เช้า
โอ้ยแดดแดดแดด
เป็ดน่ะวังหันนั่น
ว่ามันสิเบิดก็บ่เบิดมันแล้วก็เช้า
บ่มันบ่ได้เศร้าใดไม่ไง
มาตายอีก
จักมันเป็นอีหยังเฮิงๆเลยตาย
แต่มันเป็นอะไรมันเฮิงแล้วมันเอาหรือใดมันบ่ได้เป็น
ของเฮาวังหันนั่นเป็ดน้อย
มันบ่ได้เงาได้หยัง
ไว้กันเลขตัวเก้าเมื่อวานจุดเลขกันเลขตัวเก้าโอ้ย
เลขยัง
เป็นยังไงคะดู
เจ็ดเก้าศูนย์
บออันอัน
มื้อเช้านี่ก็เจ็ดเก้าศูนย์
ทูบมันเป็นพิมพ์เดียวอันนี้มันพิมพ์นี่นะมัน
แป้งพิมพ์เดียวกัน
พิมพ์เดียวแล้วมันใส่ธงเดียวอันนี้
เพิ่นเอามาที่
อ๋อ
มันบ่ได้เป็นสลับนั่นเด้
อืม
วัน
ว่า
มันออกหยังเขาขึ้นเนี่ย
ของบักเจก็เก้าศูนย์
มันออกนี่
ได้มามองเดียวกันบ่ได้ใกล้
อ้าว
ตัว
หัวกับบุทูเฮ้ยให้มันโสยังเนาะถูกต้องเออมาซื้อเขาก็บ่ได้คุมเฮงแต่ชื่อ
จูดก็บ่ซื้อ ซื้อแต่ก็ซื้อไปแล้วซื้อหน่อยนึงซื้อไปแล้วซื้อบ่ได้หลายหรอกมื้อละร้อยนึง
น่ะบ่หลาย
บ่หลายคนละร้อย
ร้อยทั้งหมดประมาณสามสี่พัน
อ่าจะไม่ใส่ตาได้เป็นหมื่น
โอ้ยเสียดายเด้คือซื้อหน่อยแท้เพราะว่า
อ้าวว่าว่ามันถึง
ขาก็จะเป็นขา เราขาแตะ เรื่อง
เพื่อที่ลูกได้
ขา
ข้างล่างเขามันกระจ่อง
เอาไปขุดมาทำไมเจ้าของสวนก็ดี
คนไม้เลย แถวนี้
ของช่วยไปไหม
คนมาสิเก็บ
ไปพูดมันก็
เอามา
ซั่นละเมื่อได้นบุญเฮาได้สิเต็มทางแล้วเมื่อบุญ
แกไปกิน
เอา
เฮา
จะต้มอีกนะ
ตัวมันต้มนะคะเอามา
โอ้ไปวัดค่ะ
นี่เป็นยังอยาก
อ้า เดี๋ยวให้มา แน่แน่สั่นห้าสิบ
ขายจ้าขาย โลละห้าสิบบาทจ้าครึ่งโลก็ขาย ถ้าครึ่งโลขายสามสิบยายมาวะ
อืมเลือกเธอคนที่ว่าโลด
โลหนึ่งห้าสิบบาทครึ่งโลสามสิบ
เห็นว่าเขาเจ้าทอดเนาะ
กันซื้อสามโลร้อยเอา <laughs> ได้มาลุก
ก็ลุกไปเลยเนาะลุกแต่บ่ทันได้เว้าบ่เลย
ไล่เฉลี่ยแล้วนี่โลละห้าสิบมันได้มันได้นี่
หูจักลิ้วเนาะ
เขาแกงไปเขายามันเข่าไปชุก
ทำไม ก็ได้ขายเบิดก็ได้อยู่ แล้วจ้างคนงานมาปิดเนี่ยก็คนละห้าร้อยพอแห้งเลย
ตามท้องตลาดนะเห็นก็ขายยังอยู่ไทยนะโลสาวสามมือสาวหาบาทอันในท้องตลาดเทื่อนะเขาเทศเป็นละเงินละให้ง่ายเลย
อืม
อยู่ไหนนะ
ตัวดินเรางามเลยมันสวยนี่
แต่เม็ดมันเต็มพี่น้องเม็ดมันเต็ม
มันเนียนหมากเพราะมันหมากเนี่ยมันหมากแมงยักษ์ไหม
นะ
เม็ด
มัน
เม็ดมัน
มันเต็มเนาะ
อันตัวมันเน่านะเห็นกระติกไม่จะเต็มตัวมันเน่านะ
แต่ยาก
ปันปลาอันนี้สมัครเสมอกันเนาะ
บ่แม่
อีสิเอาได้ไหนล่ะ
เอาไปลงผูกงวยอยู่บ่
บ่มันขึ้นมาแต่คืนแล้วก็บ่ได้เอาลงเลยมัน
ปล่อย
โอ้ยหญ้าเต็มเดือนอยู่เนาะ
แล้วก็เปาะเงือแล้วก็
แต่ว่าก่อยก็เอาลงยาม
ผูกจัง
เพราะหญ้าเบิดแนวกินหญ้า
มื้อเช้า อืม
หญ้าอ่อน
เมื่อวานเนี่ยเอากินน้ำแล้วก็
ผูก
บ่ได้เอาลงเลย ใส่น้ำเดินนี่อิ่ม
ผูกใจง่อยเช้าไว้แล้วก็ นั่นแล้วเขาก็เลาะอยู่
ฝนเอิดเอิดมากก็แล่นเข้าตารางเหล้าฟูกนั่นแหละ
เอาพ้นแห้งเลยพระเจ้าพ้นลงไปเอา
โอ้ยอีแหลนจะพ้นเช้า ตายเงินหน่อย
มันหนาวได้
ปลูกปลาเปลือกมันเศร้าปลูกไปจังจ้ะ
ห่วยเฮาน่ะ
เรื่องนาของนาน
เอาเขารู้แหล้วคงเอาผูกสามเดือน
บ่ กูว่าโอ้ยตายแล้วมันง่วยกา เอออิสลานเนี่ยก็ลงไปเอา
เออ
ใครที่บอกเขาโป๊ะ
มันได้มันหกบ่มี
เดี๋ยวสิได้เบิด
เน่าแล้วก็มันหล่น มันเน่าแล้วมันหล่นเลย
เบิดเลย
เฮาผูกอยู่ท้องยามมื้อเช้านี่ ตอนเที่ยงเลยลงไปเอาขึ้นมากินน้ำ ผูกสามเดือน พวกนั้นมันก็ว่าแต่พ้นได้มันก็ หาทางไป
อืม มันหาทางอยากไปแล้วมันก็ห่วงที่อยู่กูก็ย่านฝนตกเห็นเนาะผ้าห้องผ้าเหลี่ยม เอาหยำเพิ่นเข้าไปนั่งขังของที่นั่ง บ่มาจักเทื่อ ก็ตั้งจ้องว่าผูกก้อยมันก็เริ่มมาเซ่
มันเลยทุกคนมาแต่ใช้ตอนตอนพูดตกเลย
ป้าให้เจ้าเออป้ามันไป
บ่มีผู้ใด ฟ้าให้เจ้าคือเก่า
นี่คือบอกเสียงมาทางนี่มาให้กูอีก เนี่ยมันกระบะนะที่เขามันใช่
ต้มแล้วมึงบ่ใส่เกลือจักหน่อยไม่ใช่
ลืม
ก็เมื่อเนี่ยกูจะง่ายคือ
เขาปล่อยมันลงในอีแหละ
คือจะมันปล่อยข้างนอกอย่าง
เห็นเราไปแต่เช้าหมดแล้วนาเขา
อันแม่งก
อีน้อยเหรอ พอแล้วเหรอเหรอ เดี๋ยวแต่ห้องเฉินแล้วทางแถว ต่อเทียงอีหน่อย
เกิดกันยังนะ
ง่ายง่าย
ตัดใช้มือไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย
ตกลงนะได้เอ่ย
มือ
เดี๋ยวไปคิด
น้อยบ่ ของไผ
เออน้อยกันยังเถอะผู้ใดทางหมู่เขาเดียวเห็นน่ะเหรอ
กูลงไปทางศาสตร์ของอีหน่อย
เพิ่นกันยังแถวนึง
อืม
มันบ่เคยไปนั่งบ่
ยังยัง
ยัง
ตัวเกี่ยวตัวนี้เลยเกี่ยว
ของเราเอาลงไปเนี่ยพอเทินน่ะ
แล้วห้องก็เกี่ยวเลยเพิ่นน่ะเนาะ
เพิ่นปลูกบักถั่วใส่ บักถั่วปีบ่พี่นี่ เออ ชุดแหละ กี่โหโคกนี่บักทั่วเรืองยีรุ่นงวก งัวมันลาจัดการเกลี้ยง ต้นไม้มาปลูก ติดให้ตายบน ติดก็ตายโดด เพิ่งจะได้สิบกว่าก้อน สิเบิดกล่องเลยดิ มึงว่าหกสิบมันสิฮอดบ่มันก็ได้สิบกว่าก้อนนึง
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ